สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองโดยการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นนะครับใครที่สนใจนะครับจะประชุมนะครับสัมมนานะครับ ออนไลน์นะครับในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ปี 64 เนี่ยนะครับนะพูดถึงนะโอกาสที่จะเกิด Big Crash The Crash นะครับร่วงล่มครั้งใหญ่ นะครับในปี 64 นะครับนะโดยมีมุมมองหลากหลายนะจากกูรูต่างๆนะครับ แล้วก็ ถ้านะท่านใดนะครับนะสนใจนะครับก็ดูได้นะจากคลิปตัวอย่างนะครับนะที่เป็น สไลด์นะที่ผม ทำไว้นะครับ ใครสนใจก็สามารถทักเข้ามานะใน LINE ID ของผมนะครับเสก9599 นะครับ การประชุมนะครับ เชิงสัมมนาออนไลน์เนี่ยนะครับมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับไม่มากนะครับ เพราะว่าเป็นการประชุมนะครับเชิงสัมมนาออนไลน์จริงๆนะ3ชั่วโมงนะครับในคืนวันเสาร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 64 ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงประมาณ 4 ทุ่มนะครับ มันใครสนใจนะครับก็ทักทายกันเข้ามาแล้วกันนะครับวันนี้ผมจะมาคุยถึงนะครับ3ประสานนะครับ ไบเดนนะครับเยเลนแล้วก็พาวเวลนะครับ BYP นะครับเพื่อมาดูว่าแนวโน้มทิศทางเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะไปทางไหนนะครับเมื่อ3ประสานนะครับระหว่างประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ คุณโจไบเดนนะครับที่เข้ารับตำแหน่งนะอย่างเป็นทางการนะภายหลังจากพิธีสาบานตนไปในวันที่ 20 มกราคมปี 64 เนี่ยนะครับ แล้วก็คุณเยเลนนะครับว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐนะครับ แล้วก็ คุณเจอโรมพาวเวลนะครับนะประธาน Federal Reserve ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยสามประสานเนี่ย จะกำหนดแนวโน้มทิศทางเศรษฐกิจสหรัฐไปทางไหนจะส่งผลกระทบต่อโลกอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าทั้ง3ท่านเนี่ยนะครับนะคุณโจไบเดนนะคุณเยเลนแล้วก็คุณพาวเวลเนี่ย นะเขาเคยทำงานร่วมกันมานะในสมัยของประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับโดยในครั้งนั้นเนี่ยนะครับคุณโจไบเดนนะครับเป็นรองนะประธานาธิบดีนะครับนะคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ย นะในยุคสมัยหนึ่งเธอก็เป็นประธานนะ Federal Reserve นะครับ ก็คืออดีตนะประธาน Federal Reserve หรือธนาคารกลางสหรัฐนะครับนะก่อนที่คุณเจอโรมพาวเวลเนี่ย นะจะมารับนะตำแหน่งไม้ต่อเพราะนั้นทั้ง3ท่านนี้เคยทำงานร่วมกันมา ก็เรียกว่า รู้ทิศทางกันนะทำงานกันเป็นทีมนะกันมานะครับ เราก็จะมาดูก่อนนะครับว่ามุมมองนะครับนะที่ผ่านมานะรวมถึงข้อมูลข่าวสารนะครับในมุมมองของทั้ง3ท่านเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มแรกก่อนก็มาดูนะครับว่าข่าวล่าสุดก็คือคุณโจไบเดนเนี่ยนะครับได้เผยถึงแผนการนะครับนะสำหรับผลกระทบนะ จากโคโรนาไวรัสต่อเศรษฐกิจสหรัฐมูลค่า 1.9 ล้านล้านดอลลาร์นะครับอันนี้ก็เล่นใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็คือคุณ เจเน็ต ยาเลนนะครับนะอดีตประธาน Federal Reserve นะครับ ก็เป็นว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐนะครับนะเธอก็ได้บอกนะสัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ว่า X Big นะครับ คือ ต้องเล่นใหญ่นะครับต้องลงมือทำใหญ่นะครับซึ่งนั่นหมายถึงอะไรล่ะครับ ก็หมายถึงว่ามันเกี่ยวข้องกับ Big Stimulus Package นะครับการกระตุ้นชุดใหญ่จัดเต็มหรือไม่นะครับเราก็ได้เห็นผลงานนะครับของเธอมาในสมัยที่เธอเป็นประธาน Federal Reserve นะครับว่า เธอก็บริหารจัดการนะครับธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยนะให้ผ่านมรสุมมานะครับ ได้ดีเยี่ยมทีเดียวนะครับนะเราเห็นผลงานมาแล้วนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะที่จะพูดถึงนะครับก็คือคุณเจอโรม พาวเวลนะครับซึ่งท่านนี้ก็เล่นใหญ่จัดเต็มอยู่เหมือนกันนะถ้าเราจำสมัยเรื่องของปฏิบัติการ repo นะครับ Repurchase Agreement Operation นะครับนะในสมัยเมื่อประมาณ ปลายปีนะ62นะจะเข้ารอยต่อ63เนี่ยตอนนั้นก็เกิดปัญหานะครับว่า repo rate นะครับนะก็คืออัตราดอกเบี้ย เขาเรียกว่าซื้อคืนนะครับนะธุรกรรมซื้อคืนเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นนะครับเพราะมันขาดสภาพคล่อง นะในบรรดาธนาคารสถาบันการเงินในสหรัฐในช่วงประมาณปลายปี 62 นะครับ ทางคุณเจอโรม พาวเวลก็นะออก เขาเรียกมาตรการเลยนะครับก็เรียกว่า ปฏิบัติการนะ repo นะครับนะ Repurchase Agreement Operation นะก็เข้าไปนะเพิ่มเติมสภาพคล่องให้บรรดาธนาคารสถาบันการเงินต่างๆนะก็ผ่านพ้น ในช่วงวิกฤตนะครับ repo นะในปลายปี 62 นะครับเข้ามาถึงปี 63 เกิดวิกฤตโควิด -19 นะคุณพาวเวลก็มีความเฉียบขาดนะครับในการหั่นดอกเบี้ยลงมาเป็นศูนย์นะครับตู้มเดียวแล้วก็ใส่ Unlimited QE นะครับนโยบายผ่อนคลายทางการเงินไม่อั้นนะครับเข้าไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินสหรัฐซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะซื้อ อะไรมากมายนะครับนะรวมถึงสุดท้ายนะแม้แต่จังบอลนะครับนะพันธบัตรขยะเนี่ยเข้าไปซื้อ ก็จะเห็นว่าผลงานนี่ก็แนวกล้าได้กล้าเสียอยู่นะเพราะฉะนั้น ถ้าเราไปเจาะลึกนะครับในสิ่งที่ทั้ง3ท่านเนี่ยนะครับนะได้พูดมานะในข้อมูลต่างๆเรามาดูที่คุณโจไบเดนนะครับเผยถึงแผนการสำหรับผลกระทบ จากโคโรนาไวรัสต่อเศรษฐกิจสหรัฐมูลค่า 1.9 ล้านล้านดอลลาร์ก่อนนะครับ เราดูมูลค่าก่อนนะครับ 1.9 ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยมัน 2 เท่ากว่านะกว่าของ Stimulus Package ก่อนหน้านี้ในช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการจัดชุดใหญ่นะชุดเต็มนะครับคุณโจไบเดนนะครับโดยแพ็กเกจนะการกระตุ้นนะที่นำเสนอเนี่ยจะรวมถึง ทุนต่างๆนะครับเพื่อปรับปรุงนะการตอบสนองนะต่อไวรัส แล้วก็การเปิดตัวของวัคซีนนะครับก็เช่นเดียวกันกับแผนการบรรเทาความเดือดร้อนนะครับสำหรับครัวเรือน และธุรกิจขนาดเล็กต่างๆนะครับ แผนนี้นะครับยังรวมถึงการเรียกร้องนะครับ stimulus check นะหรือว่าเช็คกระตุ้นเนี่ยนะครับมูลค่า 1,400 ดอลลาร์นะครับในการท็อปปิ้งนะหรือเติมไปบนเช็คมูลค่า 600 ดอลลาร์นะครับก็รวมกันก็ไปเป็น 2,000 นะฮะดอลลาร์นะครับ ที่ ไอตัวเช็คมูลค่า 600 ดอลลาร์เนี่ยสังเกตนะปริมาณมันเล็กกว่า 1,400 ดอลลาร์อีกนะครับ600 ดอลลาร์นี่ออกในสมัยนะครับภายใต้แพ็กเกจครั้งที่ผ่านมาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับมาอันนี้เป็น นะชุดใหญ่ชุดเต็มนะของคุณโจไบเดน ส่วนมุมมองนะครับของว่าที่นะครับรัฐมนตรีคลังสหรัฐนะครับนางเจเน็ตเยเลนเนี่ยนะครับนะเธอก็มองไปถึง นะว่าสหรัฐเนี่ยนะครับไม่ได้แสวงหานะค่าเงินที่อ่อนลงนะครับเพื่อที่จะได้รับประโยชน์ความได้เปรียบทางการแข่งขัน และพวกเราควรจะต่อต้านนะความพยายามใดๆโดยประเทศอื่นๆที่จะทำเช่นนั้นนะครับก็หมายถึงว่าเธอไม่เห็นด้วยกับการแข่งขันค่าเงินนะหรือว่าการปั่นค่าเงินให้อ่อนลงนะครับ เธอยังรวมถึงได้เตือนว่านะ มีความเสี่ยงนะต่อระบบเศรษฐกิจนะถ้ารัฐบาลเนี่ยไม่ทำอะไรเลย นะไม่มีอะไรที่มันจะดีไปกว่านะที่จะนะลงมือทำใหญ่นะ X big นะครับก็คือ ลงมือทำใหญ่นั่นเองนะในบัดนี้โดยเธอได้กล่าวว่าโดยปราศจากการกระทำต่อไปข้างหน้านะพวกเรามีความเสี่ยงการถดถอยที่ยาวนานมากขึ้น และเจ็บปวดมากขึ้นในขณะนี้ และความน่ากลัวในระยะยาวนะของเศรษฐกิจ ในภายหลังนะฮะอันนี้เป็นมุมมองนะของว่าที่นะครับรัฐมนตรีคลัง จะเห็นว่า2ประสานละสอดคล้องกับนะครับคุณโจไบเดนนะครับประธานาธิบดี สหรัฐนะครับนะที่เล่นใหญ่นะจัดชุดเต็มนะแผน 1.9 ล้านล้านดอลลาร์นะครับเพื่อจะมา กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับก็ X Big นะครับนะลงมือทำใหญ่นะเล่นใหญ่จัดใหญ่จริงๆนะฮะ ถ้าเรามาเห็นประสานที่ 3 ก็คือคุณเจอโรมพาวเวลก็เห็นผลงานมาละตั้งแต่ปฏิบัติการ repo นะครับ แล้วก็เรื่องของการหั่นดอกเบี้ยเป็นศูนย์นะครับแล้วก็อัด Unlimited QE เข้าไปนะครับ หรือว่าอัดไม่ยั้งนะครับนะซื้อเข้าไปซื้อทุกอย่างเพราะฉะนั้น3ภาษาที่ทำงานร่วมกัน ต้องบอกว่าเราจะเห็นนะครับเล่นใหญ่จัดใหญ่นะค่อนข้างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นปี 64 เนี่ยนะครับเรายังจะเห็นนะ stimulus package นะครับนะชุดใหญ่ๆนะยังปรากฏให้เราเห็นอยู่นะครับแต่แน่นอนครับสิ่งนี้นะมันก็จะนำมาซึ่งการขาดดุลงบประมาณ สหรัฐนะครับที่อาจจะพองตัวนะเพิ่มสูงขึ้นนะเรื่องของปัญหาเงินเฟ้อ นะครับ แล้วก็เรื่องของไอ้สินทรัพย์หุ้นนะครับที่อาจจะมีมูลค่าสูง เกินไปนะครับสูงขึ้นต่อไปนะครับซึ่งก็จะเกิดความเสี่ยงนะครับในการพิมพ์เงินนะครับสร้างหนี้สินพิมพ์เงินสร้างหนี้สินพิมพ์เงินก็เกิดความเสี่ยงในอัตราที่เร่งขึ้น นะของเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ มันเหตุปัจจัยเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ น่าจะเกิดขึ้นนะในปี 64 นะอาจจะไปถึงปี 65 นะครับ ต้องดูตามสถานการณ์จริงนะว่ามันมีอะไรพัฒนาการที่ดีขึ้นนะหรือแย่ลง แต่เท่าที่เรามองเห็นก็คือว่าประชาชนส่วนใหญ่ ภาคเศรษฐกิจที่แท้จริงนะครับยังไปต่อไม่ได้ยังต้องได้รับเครื่องพยุงชีพ ยังต้องได้การสนับสนุนประคองไปนะครับจากทั้งนโยบายทางการเงินนะครับของธนาคารกลางต่างๆและนโยบายทางการคลังนะครับสติมูลัสต่างๆนะจากรัฐบาล นะโดยสรุปก็คือนะถ้าเราเห็น3ประสานนะครับนะ เราก็จะเห็นแล้วว่า3ประสานนี้นะครับนะไบเดนเยเลนแล้วก็พาวเวลเนี่ยนะเป็นแนวโทนเดียวกัน คือเล่นใหญ่จัดใหญ่นะครับแล้วก็กล้าเล่นนะครับกล้าได้กล้าเสียนะพอสมควรทีเดียว นะครับนะเราก็ติดตามกันไปนะครับนะว่าโลกใบนี้นะจะเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงใหญ่นะครับใน ปี 64 นี้นะครับรวมถึงบรรดามุมมองของกูรูผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะว่าโอกาสสุ่มเสี่ยงนะที่จะเกิด Big Crash Real Crash นะครับเป็น Big Crash 40% The Bust 80% The Burst 80% ในขณะที่3ประสานนี้พร้อมแล้ว นะครับที่จะพยุงที่จะโอบอุ้มสหรัฐและโลกใบนี้นะครับก็ต้องดูว่าจะเอาอยู่หรือเปล่า นะครับมันจะฟื้นกลับคืนมา หรือมันต้องเกิดการปฏิรูปใหญ่ Great Reset นะครับอะไรจะตามมา เราต้องเฝ้าติดตามดู ก็ขอให้ฟังพินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับและเพื่อเป็นประโยชน์แก่ท่านเองในการตัดสินใจการลงทุนใดๆนะครับของท่านเองนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 ครับต้องขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ